ได้แดสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Nomsweet Tarot นะคะ วันนี้คุณแม่จะมาทำคลิปความรักความสัมพันธ์ของคนวันพุธนะคะ ของคนโสดและคนไม่โสดประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading นะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างไงก็แล้วแต่ มันคือการอ่านแบบโดยรวมทั่วไปเนาะ เพราะว่าไปดูคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะคะของคลิป วันอังคารวันจันทร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันคือการอ่านโดยรวม บางส่วนอาจจะตรง บางส่วนอาจจะไม่ตรง ก็อย่าอินกับมันนะคะ อยากให้ดูดวงเป็นวิทยาทานนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งเอาคำแม่ที่เป็นการอ่าน general อะค่ะ จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ และขอขอบคุณการกดไลค์ การกด subscribe การกดแชร์นะคะ ให้กับแม่นะคะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า การอ่านอ่านไพ่ในใน YouTube อะค่ะของอ่านนักอ่านไพ่นักพยากรณ์หลายๆช่องค่ะ ก็คือ general ก็คือการอ่านโดยรวม เพราะฉะนั้นมันอาจจะถูกจริตเราเราไม่สามารถบังคับให้ถูกจริตใครได้ แต่อย่างน้อยนะคะ ทุกๆท่านที่ทำคลิปใน YouTube ทำด้วยใจนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูแล้วก็พิจารณาใครไม่ชอบอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ลองเอามุมมองความรักของแม่เนี่ยไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันเผื่ออะไรมันอาจจะดีขึ้น โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอดูคนโสดก่อนนะคะ คนโสดวันพุธ ไม่พูดพร่ำทำเพลงและเหนื่อย เพราะว่าก็เสียงก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ แต่ต้องทำคลิปให้ได้เลย คนโอ้โทษทีค่ะ คนโสดวันพุธนะคะ ขอให้ไพ่แฟรี่ช่วยแนะนำแนวทางนะคะ ว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คนโสดวันพุธเป็นยังไง ขอดูพลังงานโดยรวมคนโสดวันพุธก่อนค่ะ หากมีเสียงแทรกยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ โอเคค่ะ พลังงานโดยรวมคนเกิดวันพุธนะคะ โอ้ ทำไมไพ่วันนี้ไม่เป็นใจ โอเค ได้แล้ว Ten of Swords สิบดาบ อืม คนโสดวันพุธ Two of Pentacles แสดงว่าผ่านเรื่องราวอะไรมาค่อนข้างหนักเลยนะคะ Six of Pentacles หกเหรียญ คนโสดวันพุธนะคะ The Hermit และ Six of Swords แม่มองว่าพลังงานโดยรวมคนเกิดวันพุธที่ผ่านมาคุณค่อนข้างเจออะไรมาหนักหนาและมารู้สึกถึงพลังงานแง่ลบเกี่ยวกับความรักมากๆเลย คุณพยายาม balance ความสัมพันธ์หรือในลักษณะ balance อารมณ์ตัวเองค่ะ รักษาความสมดุลเพราะได้ Two of Pentacles เรื่องบางเรื่องในชีวิตของคุณนั้นกลับไปกลับมาแบบ Infinity ไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกลับวงไปอย่างเงี้ย กลับไปกลับมา กลับเข้าสู่จุดเดิม Six of Pentacles คุณลูกรู้สึกถึงความแบบฉันให้ใจใครไปแล้วแบบ เหมือนความรักของเราคนเกิดวันพุธคือการที่ทุ่มเทเมื่อทุ่มเทให้ใจไปแล้วดันไม่ได้อะไรกลับมา คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมา แล้วก็เป็น The Hermit กับ Six of Swords คือเดินออกมาโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมอง ขออยู่ตัวคนเดียวไปก่อนในช่วงนี้แบบเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยแบบจริงๆ และเหนื่อยแบบจังๆสำหรับคนโสดที่เกิดวันพุธ ให้ใจไปแล้วแต่ไม่เคยได้อะไรกลับมาแล้วได้แต่คำหลอกลวงเพราะคือ Ten of Swords โอ้หนักพอสมควรนะคะ ขอดูความคิดในใจของคนเกิดวันพุธหน่อยค่ะ Nine of Pentacles คุณนิ่งเฉย คุณกลัว The High Priestess คุณลูกกลัวแล้วคุณลูกก็ กำลังคิดว่าที่ผ่านมามันคืออะไร ที่ผ่านมามันมันเกิดอะไรขึ้น เราไม่ดีตรงไหนหรือว่า สิ่งที่เราให้เขาไปไม่เคยรู้สึกคำว่าพอ โอ้ยหนักจัง เกิดอะไรขึ้นคะ ขอดูหน่อยสิคะว่าคนโสดวันพุธเกิดอะไรขึ้น Three of Pentacles รักสามเศร้า Six of Wands อืม Five of Pentacles คือมันมีความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันมีความสัมพันธ์มากกว่า สองคนอาจจะมีสามคนเข้ามาเป็น third party แล้วมีการพูดคุยกัน แล้วมันตกลงกันไม่ได้ คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาอย่างที่แม่บอกครั้งแรกแล้ว มันเหมือนกับทำให้เขารู้สึกว่าครั้งนี้มันเจ็บจริงๆ มันเหมือนกับถูกการหักหลัง มันอะไรหลายอย่างมารุมเร้าแม้กระทั่งความสัมพันธ์ในอดีต หรือความทรงจำในอดีตมันมารุมเร้าคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้ว ไหนดูสิคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์คนเกิดวันพุธจะมีคนเข้ามาไหม Ten of Pentacles คุณเลือกที่จะอยู่กับความสุขของตัวเอง มีเสียงน้องหมาเห่าอีกแล้ว ไม่เห่านะคะลูกค่ะ ไม่เห่าค่ะ สิบเหรียญ Nine of Wands คุณลูกมีกำแพง อยู่กับตัวเองมีกำแพงและมีความสุขกับมัน โทษทีนะคะ The Hangman อืมต่อให้มีคนเข้ามาคุณลูกก็จะดูนิ่งเฉยอะเหมือนแบบคนคนเกิดพุธแบบจริงๆเข้ามาก็ได้นะแต่แบบมันดูเงียบ มันดูเงียบมันดูมีความรู้สึกว่าเราอยากจะอยู่นิ่งๆเราอยากเราอยากจะหยุดพักกับ กับเรื่องราวต่างๆแล้วแบบโฟกัสกับในเรื่องราวของความเป็นส่วนตัวมากกว่าความรัก คนมันคนถึงขนาดอ่าถึงขนาดที่ปิดใจไปเลยก็มีนะฮะ สถานการณ์ใน เดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องความรักคนโสด เป็นยังไง โอ้ Ace of Wands ใครบางคนอาจจะมีการติดต่อเกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตนะฮะ อืม Page of Wands แต่คุณก็ยังแบบไม่กล้าก็กล้ากลัวๆถามว่าจริงๆอ่ะมันมีคนเข้ามานะแต่ณเวลานี้คุณต้องการ The Star คือการ healing ตัวเองคือการพักผ่อนหย่อนใจคือการแบบไม่อยากรับรู้ไม่อยากสุงสิงไม่อยากอะไรทั้งสิ้นทั้งปวง แล้วเหน็ดเหนื่อยกับ เรื่องบางเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักนั้นขออยู่แบบโสดแบบสวยๆไปก่อน ขอพักใจพักกายโดยที่ไม่มีระยะ ไม่มีระยะกำหนดดีกว่าต้องบอกแบบนี้ แสดงว่าที่ผ่านมาคนเกิดวันพุธนี่ค่อนข้างจะหนักมากเลยนะคะ ขอดูทางออกหน่อยค่ะ Wheel of Fortune อืมไพ่ใบนี้คือจริงๆแล้วทุกๆอย่างมันกำลังจะดีขึ้นนะคะแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ด้วยคนเกิดวันพุธคนโสดนะแม่บอกเลยว่าในบางครั้งหากมีใครเข้ามาหรือแม้มัน มันยังไงก็แล้วแต่ให้เปิดใจค่ะเปิดใจกับเรื่องใหม่ๆเข้าใจค่ะว่ามันหนักมากกับสิ่งที่ผ่านมา ถูกหักหลังถูกทรยศพูดคุยกันก็แล้วแล้วสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนที่โสดแล้วก็เหมือนโดนทิ้งให้เดียวดายแต่คุณลูกอย่าลืมนะคะว่ารอบข้างของคุณลูกยังมีเพื่อนยังมีพ่อแม่พี่น้องยังมีความสัมพันธ์มากๆอีกหลายๆคนที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรักแบบชู้สาวหรือเป็นความรักแบบเชิงหนุ่มสาว แต่เป็นความรักแบบครอบครัวความรักที่มันคือเพื่อนฝูง แม่มองแบบนั้น คนเกิดวันพุธนี่ค่อนข้างหนักนะคะ Judgment ค่ะ แต่ระฆังดังออกมาแล้วค่ะว่ายังไงคุณก็อาจจะโชคดีในเรื่องของความรักไม่มากก็น้อยแต่ถ้าคุณไม่ได้เลือกในเรื่องของคุณไม่ได้เลือกในเรื่องของความรัก คุณก็โชคดีในเรื่องของการงานการเงินเพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณเลือกค่ะและอยู่ที่ตัวคุณทำ คนโสดวันพุธค่อนข้างจะหนักหนาเลยนะคะสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ อดีตบางอย่างกำลังกลับมาเล่นงานคุณแล้วคุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันขออยู่ตัวคนเดียวก่อนขอเวลาพักใจขอเวลาแบบรักษากายรักษาใจในสิ่งที่เป็นบาดแผลที่ค่อนข้างลึกถูกหักหลังและถูกแทงมาแบบไม่ยั้งเพราะว่าตัวคุณเองได้พลังงานสิบดาบขึ้นมาตั้งแต่ใบแรก หนักหนาเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะหนักก็คือหนักถ้าเรารู้สึกว่าหนักเราเราลองวางลงแล้วเราก็ เดินต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่ต้องคิดอะไร เพราะความรักดีๆมันยังรออยู่ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานคนมีคู่นะคะชาวพุธนะคะเดือนกุมภาพันธ์ ขอดูสถานการณ์หน่อยค่ะว่าสถานการณ์คนมีคู่เป็นยังไง สถานการณ์คนมีคู่ Seven of Cups เจ็ดถ้วย Five of Pentacles โอ้ คุณกำลังคิดมากนะคะ Six of Cups ไม่รู้แหละฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการกลับมา return กัน ของการคนคุยทะเลาะกันหรือในลักษณะของ อ่าไม่ว่าแฟนคุณหรือว่าตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแฟนเก่ากลับมาต้องระมัดระวังในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ และมันจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหน่ายคุณอยากจะ ออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ความสัมพันธ์ที่มันดูทะเลาะกันทุกวันความสัมพันธ์ที่มันดูเป็น Ten of Swords เหมือนเรารู้สึกว่าเราเราแบกหน่ายเราแบกมาคนเดียวเราสู้มาคนเดียวทั้งๆที่ในบางครั้งเราต้องการกำลังใจ คนเกิดวันพุธสำหรับชาวที่มีคนที่มีคู่นะคะต้องระมัดระวังในเรื่องของแฟนเก่าของทั้งสองของทั้งสองฝ่ายจะกลับมาแล้วก็ยังมีไพ่ของสิบไม้เท้านั่นหมายความว่าการแบกรับความรู้สึกต่างๆการแบกรับปัญหาต่างๆที่มากมายภาระต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายเพราะเป็น Five of Pentacles และ Knight of Pentacles นั่นหมายความว่า อัศวินถือเหรียญกำลังพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่คนเกิดวันพุธกำลังพิจารณาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะทำยังไงกับปัญหาในความรักครั้งนี้ ขอดูปัญหาความรักหน่อยค่ะของคนเกิดวันพุธ King of Swords คุณกำลังคิด Four of Pentacles สี่เหรียญคือ เก็บทุกๆอย่างอะปัญหาจริงๆคือมันเก็บทุกๆอย่าง The Tower คือปากเสียงอะโอเคละเข้าใจแล้ว แล้วก็ Seven of Swords คุณกำลังระแวงว่า อ่าแฟนของคุณหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณไปมีใครหรือแอบคบใครอยู่หรือเปล่าแล้วเกิดการทะเลาะวิวาท แล้วคุณเกิดการระแวงเกิดการนั่งคิดมีความคิดมากเครียดสะสมเก็บทุกๆอย่างที่ผ่านมา สิ่งที่เขาอาจจะเคยทำในอดีตและทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เคยไว้ใจเขาอีกต่อไปเลย มันจึงทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทเกิดการขัดแย้งกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธต้องระมัดระวัง คือมีอะไรลองพูดกันว่ามันจริงๆแล้วมันเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็เคลียร์กันแต่ณเวลานี้มันเก็บจนมัน กำลังจะปะทะแล้วเกิดพลังงานที่เขาเรียกว่าลาวามันคือมันพร้อมที่จะพุ่งออกมาเพื่อ เป็นแบบภูเขาไฟระเบิดได้เลย โหเก็บอารมณ์กำลังจะระเบิดแล้วสำหรับคนมีคู่วันพุธขอดูทางออกของปัญหาหน่อยค่ะ อืมไพ่ Ace of Wands ลองคุยกันแล้วให้โอกาสกันหน่อยไหม Page of Swords เนี่ยหันหน้าเข้าหากันเถอะค่ะ ลองคุยกันนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงคำพูดคารมความรุนแรงการใช้ เขาเรียกอะไร การใช้อารมณ์การใช้คำพูดทำร้ายกันและ Six of Pentacles มาบอกว่า คุณลูกควรจะลดทิฐิ หรือในลักษณะคือการหา เวลาหาโอกาสหรือลองหาของขวัญ หรือแม้กระทั่งชาวสองที่เป็นคนมีคู่หาของขวัญมางอกันคือคุยกันน่ะง่ายๆคือคุยกันหาเวลาไปร่วมฉลองไปฮันนีมูนไปแบบ เวลาดีๆร่วมกันและทำความรักให้มันดีขึ้น แล้วก็ตัดความระแวงแล้วคุยกันดีๆว่าจะเอายังไงแต่ถ้าเขาไม่มีจริงๆเรามัดระวังในเรื่องของเกิดการ การเข้าใจผิดแล้วทำให้เรามานั่งเสียใจภายหลังแต่ถ้าหากเขามีใครที่เข้ามาในชีวิตของเขาเราคุยกันเลยค่ะอย่าบอกให้เขาเลือกแต่บอกให้เขาเลิก เลิกทำถ้าเรารักเขาแต่ถ้ามันไม่ไหวแล้วสุดท้ายถ้ามันสุดสายป่านจริงๆ สิ่งที่แม่จะแนะนำได้เลยนั่นก็คือ การที่เราต้องปล่อย ปล่อยให้เขาไป ไปเผชิญปัญหาของเขาเอง เพราะว่าการที่เราไปยื้ออะไรมากมายนั้นมันไม่ได้ทำให้ปัญหานั้นมันดีขึ้น แต่มันยิ่งทำให้คนเกิดวันพุธชาวมีคู่เกิดการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งเมื่อมันเป็นภูเขาไฟระเบิด ขึ้นมามันจะอันตราย นี่คือความรักความสัมพันธ์ ทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ ของชาววันพุธ หากใครสนใจจะดูดวง add ไลน์มาที่ Matanomsweet และแม่จะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง แต่แม่อยากจะบอกเลยนะว่าสำหรับคนมีคู่อะอะไรที่มันเก็บเอาไว้แล้วมันเหนื่อยหน่ายเราลองปล่อยแล้วเราลองคุยกันดีๆ แต่สำหรับคนโสดลองรักษาแผลใจก่อน ถ้ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครเข้ามา ในบางครั้งการรักตัวเองมันก็คือสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดบนโลกใบนี้นะคะ แต่สำหรับคนมีคู่ การเก็บอะไรไว้มากๆ เก็บจนเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยหน่ายแล้วเราไม่เคยพูดออกมา เวลามันระเบิดมันระเบิดมาจนบางครั้งการเข้าใจผิดของเราอาจจะทำให้เราต้องเสียคนที่เรารักไปจริงๆ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดและคนมีคู่ชาววันพุธนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดแม่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วก็เสียงแม่มันยังอาจจะแบบ ไม่ค่อยดีขึ้นอ่านอ่านไพ่มันอาจจะยังไม่สนุกมากเท่าไหร่ แต่ก็อยากจะทำคลิปดีๆให้กับลูกๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you all จ้า